สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว วันนี้ผม จะเอา มีดเดินป่าที่ลูกค้าเขา ฝาก ให้ทำให้ นะครับ นี่คือด้ามเดิมของเขานะครับ ด้ามเดิม ที่ของลูกค้าที่เขา ทำ แล้วมันใช้งานจริงไม่ได้นะครับ มันอาจจะใช้ได้แต่มันไม่แนวอ่ะ แล้วทีนี้เขาต้องการ ให้ผมช่วยดัด ทำ เปลี่ยนแปลงจากเดิมทำยังไงก็ได้ให้เป็นแบบว่าเหมือนมีดเดินป่าได้โดยใช้งานได้จริงแบบเต็มที่โดยไม่ต้อง แบบใช้งานแบบลำบากเนี่ย คือเขา บอกให้ผม ทำยังไงก็ได้จะตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เป็นใช้มีดแบบคือทำเสร็จแล้วไว้เดินป่าเดินดงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูนะครับ น่าจะเป็นเหล็กใบเครื่องรีดอ่ะ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ครับเพื่อนๆ ใหญ่ไหมครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดู หนัก8 ขีดนะครับ ตัวนี้มันจริงๆแล้วมันจะ เอียงข้างหนึ่งนะครับมันเป็นใบเหมือนใบเครื่องรีดไม้นะครับ ใบเครื่องรีดไม้ใหญ่นะครับ ทีนี้มันจะเอียงข้างเดียวทีนี้ ลูกค้าบอกว่า ป้าเอาไปทำให้ผมหน่อย จะตัดหรือทำยังไงก็ได้ที่แบบว่าใช้งานเข้าป่าเข้าดงได้โดยที่ ไม่เสียดายของ คือเหมือนเขาอยากให้เรามาทำให้ เอามาให้เราทำให้แบบให้มันใช้งานได้จริงพกพาสะดวก ไม่นี่เกินไปนะครับ น้ำหนัก8 ขีดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้มันจะใบมันเอียงข้างเดียวนะครับผมก็เลยมาแต่งมาใหม่ใช่ไหม เพื่อนนะ เราต้องมาแต่งให้ใบเป็นแบบ ให้คมเป็นรูปตัววีนะครับ ดูน่ากลัวไหมเพื่อนๆเนี่ยผมทำเสร็จอะ เอาห่างๆก็ได้ครับ ถือว่าใหญ่นะครับ ทรงอาจจะคล้ายแรมโบ้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมเนี่ยเวลาผมจับผมต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าพลาดร่วงหล่น จากมือไปโดนเท้านะครับรับรองนะครับ เข้าแน่ๆ เข้าแน่นอน ใส่กว้างนะครับ2 นิ้ว 2 หุนนะครับ2 นิ้ว 2 หุนนะครับ ความหนาก็ อยู่ที่4 มิลกว่าเกือบ5 มิลนะครับ เกือบ5 มิลนะครับความยาวของใบ3 นิ้วครึ่งนะครับความยาวของใบ3 นิ้วครึ่งนะครับ เนี่ย คือ ทำให้ลูกค้า แบบ ไม่ได้เน้นราคาแพงมากนะครับ อันนี้ครับ นี่เป็นเหล็ก คุณดูน่ากลัวไหมครับโอ้ในจับสองมือดิ เดี๋ยว ผมจะรับคมให้เพื่อนๆดูก่อน รับคมให้คม โกนขนหน้าแข้งขาดนะครับรอประเดี๋ยวนะครับ ผมจะไม่ได้คมมากเกินไปครับเอาแค่โกนขนหน้าแข้งขาดนิดๆพอแล้ว เพราะว่าเอาไว้ใช้งานจริงครับไม่ได้ว่าโกนขนหน้าแข้ง เดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆ ลมพัด ขาดเป็นเส้นสองเส้นเอง ขาดนิดนึง เอาไม่ต้องคมมากเอาไปใช้งานจริงนะครับ คมแค่ เบาๆพอ เห็นเขาตัดกระดาษก็ลองดูเขามั่ง ถ้าตัดอย่างนี้มันก็เข้านะครับ ลองฟันไม้ให้ดูดีกว่า อันนี้คือไม้สะแกแห้งนะครับ น้ำหนักสุดยอดครับฟันไม้ มีดน้ำหนัก เยอะ ใช้แรงนิดเดียวหอบนิด แล้ว เนี่ยนะครับ ทรงคล้ายๆทรงแรมโบ้ ทรงคล้ายๆมีดคัตติ้ง หรืออะไรแล้วแต่ ฟันไม้จับสองมือก็ได้ครับถ้าเกิดมันต้องใช้แรงเยอะ ใหญ่พอไหมเพื่อนๆ ถือว่าใหญ่ จริงเลย มีดถึกทนสายโหด ชัว ส่วนตัวนี้เพิ่งเข้าด้ามเสร็จนะครับ เป็นทรงสปาร์ตา ไม่ใช่สปาร์ตันนะครับทรงสปาร์ตานะครับ นี่เป็นเหล็กใบเลื่อยนะครับ โอ้ย วันนี้ก็เอา มีดแปลกๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็น มันจะเป็นน่าจะเป็นใบเลื่อย แต่ดูแล้วน่าจะเป็นใบเลื่อย ใบเครื่องรีดไม้นะครับ มันจะถ้ารุ่นหนานะเนี่ยจะแข็งจะหนาประมาณนี้แหละครับแต่แข็งแรงด้วย ไม่ทันเฮ้ยไปรอบหลังไม่ทัน เนี่ยครับ คุณภาพ ของมีดใช้งานนะครับบางครั้งเราก็ต้องทำให้มันใช้งานได้จริงนะครับเหล็กดีๆถ้าเอามาทำแล้วใช้ไม่ได้นะมันก็จะดูแบบ เสียคุณค่าเลยนะครับ ตอนนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับมีดที่ลูกค้า วานให้ผมช่วยดัดแปลงแก้ไขทำให้ แล้วก็ให้ทำยังไงก็ได้ที่แบบใช้งานได้จริงนะครับ จริงๆมันยาวกว่านี้นะครับ เนี่ยจริงๆอะตัวแผ่นใบมีดอาจจะยาวขนาดนี้ ก็ดูแล้วกัน เนี่ย จะยาวกว่านี้ มันใช้งานจริงไม่ค่อยได้เต็มที่ เขาอาสาให้ผมทำให้ ก็ใส่ให้ผมทำให้นะครับ คือผมเป็นช่างทำงานทั่วไปครับ ทำได้ แต่ละชนิดก็ทำได้หลายอย่างทำได้ก็ทำครับ เพื่อหาเงินนะครับเลี้ยงครอบครัวนะครับ วันนี้ผมเอามีดแปลกๆมาให้เพื่อนๆดูแค่นี้ไปก่อนนะครับ ถึกสายโหดนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆดู รุ่นนี้ไปก่อนนะครับแปลกแหวกแนวหน่อย นะครับน้ำหนักได้ที่
เอ๊ะบัตรเช้านี่
ไม่มีร่องรอยบิ่นนะครับ เป็นเหล็กกล้าชนิดแข็งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดี๋ยวจะเอารูปแบบใหม่มาให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้คือตัวอย่างที่ลูกค้า ให้ผมทำให้ เป็นแบบ แนวรัมโบ้แนวคัตติ้ง แต่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่ามีดจะทรงไหนก็ช่างขอให้ใช้งานได้จริงนะครับ โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอันไหนดีก็เอาไปอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างขออภัยด้วย โชคดีนะครับสวัสดีครับ